สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องราชายิงหัวteamGarenaFreeFire วันนี้เรามาฉลองครบผู้ติดตามเจ็ดร้อยคนนะครับวันนี้เราตัดสินใจจะมากินอาหารนะครับ อาหารกลางวันนี่ครับมาม่านะครับเรามากินกันเลยไม่ต้องพูดข้ามคำเพละมากินเลย อืม กินไม่ต้องยานนะ คืออาจจะจบเร็วไปหน่อยนะครับ เผ็ดมาก ก่อนอื่นกินน้ำก่อนนะครับ อร่อยมาก หมดเร็วมากเลยอ่ะ หมดแล้วนะ ปีนี้ ช่องราชายิงหัว teamGarenaFreeFire มีผู้ติดตามครบเจ็ดร้อยคน แต่ยังไม่ถึง หนึ่งพัน ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องราชายิงหัวteamGarenaFreeFire ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์นะมาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกหรือว่าทำคลิปเกะเอ๊ะทำคลิปกินอะไรอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ พูดซ้ำอีกแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายเอ้ยก่อนอื่นกินยาก่อนครับ ยานี้ผมไม่สบายอยู่นะครับทุกคน อันไหนแก้ไปแล้ว เนี่ยเนี่ยนะ อันนี้ ช่วย เริ่มฆ่าเชื้อนะครับ เป็นยาแก้เชื้อ เอ้ยไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อพูดเล่น เอ้ยพูดผิดพูดผิดนะครับ ผมจะผมอ่านให้ดูนะครับ รับประทานหนึ่งแคปซูลวันละสามครั้งหลังกับอาหารเช้ากลางวันเย็นนะครับ อันนี้กลางวัน นี่นี่ นี่นี่ ทุกคนจะไม่เห็นนี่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  ทุกคนไม่เห็นเหรอ เนี่ย เนี่ยเป็นห้าร้อยนะครับ งั้นกินเลย อืม น้ำสไปร์แล้วเนี่ยทุกคน อุ๊ย บายบาย